สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมมากดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ กะบ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องค่ะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดอันมีเสียงฝนมาปอกแปกปอกแปกขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นแนวทางของแอดอาจารย์ลุงถ้ำเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าสูตรเดียววิ่งว่าซั่นน่าจะเป็นแนวทางเทิงเนาะงวดที่แล้ววิ่งหานะคะ พี่น้อง มา3 5 6เนาะค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าวิ่งบนตัวเดียวอยู่ที่9ว่าซั่นพี่น้องค่ะเลขสิบ่มา98 68ไปสั่นบ่พี่น้องงวดนี้ข้างเทิงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มักกะจวดจาดนำใดเด้อพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาครบ2ตัวรางสำหรับแนวทาง แอดเทพบรรลือเนาะเพิ่นเอามาจับมัดกับแนวทางของแอดวันชัยครบมาครบ2ตัวล่างชนกันอยู่ที่0 1 2 3 5นะคะลองวินเบิงค่ะพี่น้องค่ะลองวินดูเนาะมีเลขอยู่5โตเอาไปวินได้นะคะ พี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง10ล่างตัวเดียวของแอดชายกูลพนาพี่น้องค่ะ10ล่างตัวเดียวมี7พนะหลัก10ล่างงวดที่แล้วหลัก10ล่าง4กับ3งวดนี้ทดลองเบิ่งเลยว่าซั่นตัวเดียวแคนแคนแอดชายแดนแล้วว่าเนาะ7พนะหาแนวมาใส่7พี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตัวเดียวสีทองสำหรับแนวทางพ่อใหญ่คำแสงเพิ่นบอกว่า49พะนะต่อไปเลยจ้าฟันเป็นจริงเนาะเพิ่นบอกว่า614ว่าซั่น61 14และ46เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าเป็นแนวทางคู่โตดของแอลเดนเนาะคู่โต๊ดบนว่าซั่นแอลเดนแล้วว่าแคปหน้าจอได้เลยนะคะ พี่น้องคะพิจารณาได้เนาะยายไพ่บ่ได้อ่านให้ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งแนวทางเลขกำลังวันวันอังคารว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะ16/9/68เด่น4กับ3เนาะค่ะเพิ่นบอกว่า5 853เนาะ2ตัว53 58 38และ48อันนี้คือแนวทางเทิงเด้อพี่น้องค่ะเนาะเพราะว่ามันมี3ตัวเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า10หน่วยบนไก่ชนว่าซั่นพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางคนโคราชเนาะเด่น1 2 3 4 5เลขมีอยู่5ตัวเนาะค่ะ1 2 3 4 5สำหรับแนวทางของ เด่นบนคนโคราชสูตรไก่ชนเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแนวทาง10ล่างนะคะ10ล่างเดินดีของเอราชนกงวดที่แล้ว3กับ6ว่าสั้นสูตรนี้ผู้ใดมักแนวทางเอราชนกแคปหน้าจอได้จ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า6กับ9 10ล่างนะคะแม่นบ่ล่ะพี่น้อง10ล่างเนาะสำหรับแนวทางของเอราชนกเนาะค่ะถ้าส้นกับยายไพ่กับชนอยู่ที่6เนาะยายไพ่ลงแนวทางยายไพ่หายไปพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะยายไพก็ลืมเนาะค่ะแต่ว่าช่องลงได้ลงนั่นล่ะช่องใดช่องหนึ่งแต่ว่าบ่รู้ว่าช่องนี้ได้ยายไพได้ลงให้ไปเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางสรุป2ตัวล่างของแอดชายแดนเนาะค่ะคู่ล่างว่าสั้นเพิ่นให้เพิ่นบอกว่า76 75 72และ77ถ้า76 76นี่ชนกับของยายไพเด้พี่น้องแต่ว่ายายไพอีกตัวหนึ่งยายไพเด่น6กับ8เนาะเดี๋ยวเสียลงให้ใหม่นะคะเดี๋ยวจะเอาลงให้ใหม่เนาะยายไพ่บ่มั่นใจว่าได้ลงไปแนวทางยายไพ่เนาะค่ะมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ2ตัวบนล่างว่าซั่นแขนๆเลยว่าซั่น05กับ15งวดนี้เนาะต่อไปเลยจ้าแอดยันเราบอกว่าปฏิทินรัฐบาลไทยเนาะค่ะแขนๆ05กับ07ว่าซั่นต่อไปเลยค่ะมาค่ะเอามาให้เบิ่งเลยค่ะเมื่อวานลงแนวทางบนให้แล้วเนาะมาเบิ่งแนวทางล่างชุดตัดนะคะพี่น้องค่ะเอามาจับคู่กันเลยของน้องแอนเอามาให้เรื่องทั้งสองอันเลยเนาะค่ะแคปหน้าจอสูตรนี่ว่าต้องว่าบนหรือว่าล่างได้มาไปเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นตัดให้เหลือตัวเดียวนะคะถ้าเขาตัดให้เหลือตัวเดียว น่าจะเป็นมือวันลอตเตอรี่ออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะเด่นล่างมาตัว3 2กับ3เนาะค่ะเด่นบนมาตัว4กับ3เนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเด่นบนล่างแอลเด่นเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวิ่งล่างนะคะมาบนล่างนะคะสำหรับแนวทางของแอดคมงวดที่แล้วหากัน1มาทั้งหาทั้ง1เนาะค่ะงวดนี้8 4ว่าสั่นพี่น้องคะ8กับ4มาได้บนล่างวิ่งตัวเดียวของแอดคมเนาะผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบอกว่าซ่าลงแน่ยายไพ่ว่าสั่น คนเคยเว้าพี่น้องขาหรือต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะเว้ามาสิพอ10 ปีแล้วเนาะพี่น้องต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องขาเนาะก็อยากให้พี่น้องเบิ่งหลายอาจารย์ท่านเว้าซ่าๆสิได้คลิปนึงนะคะพี่น้องคะถ้าเว้าซ่าๆคลิปนึงก็สิได้บ่ฮอด10แนวทางเด้พี่น้องอันนี้คลิปนึงยายไพ่เว้าประมาณ20กับ30แนวทาง30อาจารย์เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง สูตรคณิตศาสตร์ว่าซั่นพี่น้องคะเลขเด่นล่างงวดที่แล้วเด่น3มา31นะคะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น2นะคะพี่น้องมักแนวทางอาจารย์ใดแคปหน้าจอไว้ก่อนเลยเนาะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ว่าซั่นน่าจะเป็นแนวทางเลขดับ ดับทุกหลักล่างนะคะสำหรับสูตรนี้เป็นแนวทางเลขดับของอาจารย์เสือคิมชากังลาวเนาะดับ5กับ6ล่างพะนะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางผมเป็นคนโชคดีว่าซั่น10หน่วยข้างเทิงว่าซั่นงวดที่แล้วให้5งวดนี้ให้2เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี้นะคะพี่น้องคะงวดที่แล้วล่างเพิ่นเน้น31เนาะพี่น้องมาตามต่อจากงวดนี้เนาะ16กันยาเนาะค่ะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเด่น1ล่าง01 11 21 12 13 เนาะค่ะ เน้น 01 12 13 และ 21 นะคะ สำหรับแนวทางสูตรนี้ล่างอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับข้างเทิงเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เอาลงไว้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปากกาสองสีแนวทางสองตัวล่างงวดที่แล้วมาสาม ปากกาสองสีนี่หายไปโดนเนาะพี่น้องเนาะ หายไปนานแล้วเนาะค่ะ ว่าแม่นเกือบครึ่งปีแล้วบ่เนาะพี่น้องเนาะ ปากกาสองสีเนาะ มาตามต่อจากงวดนี้สองตัวล่างอยู่ที่ 95 96 97 05 06 07 15 16 และ 17 เนาะค่ะ สำหรับแนวทางของปากกาสองสีสองตัวล่างเนาะ ต่อไปเลยจ้า เบิ่งสองตัวล่างแล้วมาเบิ่งสองตัวเทิงและสามตัวเทิงเนาะ สองตัวเทิงเพิ่นเน้น 34 กับ 36 เนาะค่ะ ส่วน 27 29 47 49 เป็นตัวรอง บาดที่นี่สามตัวเพิ่น 492 692 92 แคนๆ เนาะพี่น้องเนาะ ไผมักปากกาสองสีแคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งสูตรนี่เพิ่นบอกว่าบ่าวใต้วัดสายป่าว่าซั่น งวดที่แล้ว 31 นะคะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า 86 พะนะ เอามากระจวดจาด 86 นี่เป็นสูตรของยายไพนี่บ่ดับ บ่ดับเทิงมายายไพเป็นตัวเด่นเลยเด้พี่น้อง เด่น 8 รอง 6 เอ้ย เด่น 6 รอง 8 นะคะ แต่ว่ายายไพน่ะ 6 มาสองตัว สามตัวยายไพน่าจะได้อยู่ 386 สองตัวน่าจะได้อยู่ 96 เอามาจะ สาม มีอยู่ 3896 3896 พี่น้องเอาไปวินได้นะคะ วินบนล่างได้ของยายไพ เดี๋ยวจะจับชุดวินให้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ แอดแพนแพนพารวยเนาะ ปิดท้ายด้วยแนวทางแอดแพนแพนพารวย เลขตารางเพิ่นพี่น้องค่ะ เพิ่นมีอยู่สองชุดเนาะค่ะ มี 0224 4567 นะคะพี่น้อง เน้น 224 นะคะ ส่วนสองตัวแคปหน้าจอ สำหรับแนวทางของแอดแพนแพนพารวยเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า